สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> เป็นต่อ channel วันนี้เราอยู่กันที่ทุ่งดอกบัวตอง เอ่อแม่อูคอ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นที่ที่คึกคืนแล้วก็ฮอตมากในช่วงนี้ฮอตที่สุดแล้วผมว่า เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเขาแห่กันมาอย่างมากหลายนะครับ เอ่อด้วยความที่ว่าเขามีดนตรีพื้นบ้าน แล้วก็มีการนำเอาพืชพันธุ์เกษตรมาจำหน่ายขายอีกด้วยครับ
ที่แสนจัง
ชื่อแสงจันทร์และคนนี้ล่ะ ชื่ออะไร
ที่เด็กชาย
อ๋อ แสงชายกับแสงจันทร์ อ๋อ เป็นฝาแฝดกันใช่ไหม โอ้ หน้าเหมือนกัน เป็นคนไหนเป็นพี่ คนไหนเป็นพี่
นี่
อันนี้ อ๋อ แสงจันทร์เป็นพี่ แสงชายเป็นน้อง ทุ่งดอกบัวตองนะครับ ตั้งอยู่ในเขตบ้านสุรินทร์ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เอ่อ มีพื้นที่ครอบคลุมถึง หนึ่งพัน ไร่ ประมาณ หนึ่งพัน ไร่กันเลยทีเดียวนะครับ กว้างขวางมาก เอ่อ นับว่าเป็นทุ่งดอกบัวตองที่ยิ่งใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยละ เอ่อ เอ่อ ซึ่งจะบานพร้อมกันทั้งหุบเขานะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวาคมเพียงเท่านั้น สำหรับเรื่องความสวยงามคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้ว เอ่อ แต่ผมอยากแนะนำอะไรอย่างหนึ่งคืออย่าไปฟังคนอื่นว่าเขาจะพูดอะไรบ้าง อย่าไปฟังมากนะครับ ถ้ามีเวลาให้ลองมาสัมผัสกับตัวเองนะครับ เพราะว่าปีปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะครับ คุณจะเลือกเชื่อคำพูดคนอื่น หรือว่าจะเลือกเชื่อสายตาคนเดียว อันนี้มันอยู่ที่คุณเลือกเอง
ปาทอยเจ็บ
เฮ้ย ที่นี่งามเว้ย
งามอ่ะทีนี้เอองามแต่ละทีเนี้ยงามแต่ละ
ดอก
โอ้โห
ดูกันอยู่ โอ้ เจอ
โอ้สวยจังเลยไม่น่ามีคนอยู่ข้างในเลยนะสิคืออะไร
ทักทายสหายเหมือนกันครับ ของแกงก็ทีมงานเดียวกัน มีตำนานที่เขาเล่าขานสืบต่อๆกันมานะครับว่า เอ่อ ทุ่งดอกบัวตองมีที่มาจาก เอ่อ บาทหลวงชาวเม็กซิโกคนหนึ่ง ซึ่งเขาได้เข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ แล้วก็ได้นำเมล็ดพันธุ์มาเพาะปลูกไว้นะครับ ซึ่งต้องใช้เวลานานมากกว่าจะได้เห็นเป็นทุ่งบัวตองอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ดอกบัวตองยังเป็น ยังเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกด้วยนะครับ
เดี๋ยวมีวิธี
อากาศหนาว สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เป็นเวลา กี่โมงวะ เฮ้ย กี่โมงวะเนี่ย
หมดเลย
วันนี้ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะครับ <coughs> เราก็ตื่นกันหมดแล้วนะครับ ว่าไงครับคนนี้ เมื่อคืน
สบายครับ
นอนอุ่นไหมครับ อุ่นไหมครับ
ไม่รู้ครับ
<laughs> โดนต่อยกระเด็นเข้ากองไฟ <laughs> อุ่นแน่นอนคนนี้ คนนี้โดนไหมครับเมื่อคืน โดนไหมครับ ท่านโดนไหมครับไอ้ยังไม่โดน คนนี้นี่หนักสุดครับผมสงสารมากเลยน้องคนนี้ ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างครับโดนครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยยังโดน
โอ้ครับ
เมื่อคืนผมไม่โดนเลยครับก็อยากโดนนะครับ
โอ้ย เอาสักทีดีไหมเนี่ย วันนี้ใส่มุดมา The Fat The Fat
รู้นะครับ
เขาวิ่งไล่ทันไหมครับเมื่อคืน
ไม่ทันครับ พอดีว่าเร็วครับ
เฮียตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์ของเรานะครับ เพราะว่าย้ายมาถ้าไม่ย้ายมาก็โดนมาหาเรื่องอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่มีหยุดเลยครับ จริงๆก็น้องๆก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากนะครับ น้องๆก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ นิสัยดีทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูทุ่งบัวตองตอนเช้านะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ว่าไงครับไกด์ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
อ๋อกำลังจะไปทุ่งนะครับจังหวะนี้เนี่ย
จะขึ้นไปไหนครับเดินขึ้นดอย
เราจะจะทึ่งไป ป้ายของทุ่งบัวตองที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
<laughs> โอ้โห ตอนเช้าแบบนี้เนี่ยมันมันสวยกว่าเวลาอื่นยังไงครับ
อ่า อากาศมันค่อนข้างหนาวครับแบบ หนาวแบบบอกไม่ถูกอะครับเออ
<laughs> เออ
เออ เดินขึ้นไปก็เหนื่อยไปด้วยครับเพราะว่าการพูดแบบอืม
I love you.
เฮ้ย
แต่แต่ใครอยากปิ้งแต่ตะวานั่นวะห่วยอ่ะ
เนี่ย
ตะวามาข่าไม่มาพอเนาะไอ้เตียวไอ้หันตีไอ้มีหันหลายตีนางงามไอ้ว่าจะเตียวเข้าไปถ่ายหันพอใจไม่ยิงมันนั่งนั่งจูจีกัน
ครับผม อ๋อ
ไอ้ก็เลยเอาคันเข้าไปกับไปที่อื่น ว่าจะไปถ่ายที่หันก็มีที่ปูนก็มี
เนี่ยพอเดิน
ที่หันก็มีที่หันก็มีจบหาไปถ่ายละ
อ๋อเนี่ยพอ
มันสู้จะวานอย่างกับปลามันเหลือเนาะ
ไม่แล้วโอ้เนี่ยพอเดินขึ้นมา
แห่ดิเว้ย
พอเดินขึ้นมานี่ก็มีไอ้
อืม
เขาขายเสื้อผ้าเนาะ
อันนี้ถ่ายแล้วอันนี้ถ่ายแล้วแต่ว่า อันนี้เป็นโซนขาย เอ่อ
นี่ดู
หลายอย่าง อันอันนี้อะไรเนี่ยครับ
นี่ป๊อปคอร์นจ้า
อ๋อป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นดอยจ้า นี่พวกสามแพ็คร้อยจ้ากินไหม
ครับ
ดูถุงเล็กค่ะชิมก่อนสามอันร้อยค่ะ
ลองชิม ชิมเลย
จะให้ชิมก่อนค่ะ นี่ตัวตัวนี่ตัวลายเสือ
อืม อันอันนี้ลายเสือเนี่ยครับ อันนี้
ค่ะนี่ลายเสือนี่ลูกไก่
นี่ลายเสือ อันนี้ อันนี้ลูกไก่
ลูกไก่ ชิม
โอ้โห
ชิมก่อนครับ
โอเค
จะเอาสองอันห้าอันก็ได้
อืม
แก้มเหล้าแก้มเบียร์ถุงละสามสิบห้า
มากินเหล้ากินเบียร์ครับ
อ๋อเก่งมากน่ารักจังเลย
ครับ
ศาลา
อีดวิ่งมา เออไอมีให้เรื่องอยากจะเล่าให้ที่ฟังเรื่อง
ว่ามาครับ
อันนี้เป็นเรื่องได้ ป้ามันกับตัวนะ
อ่า
เออไอไอขออู้เป็นภาษาไทยเดียวเขาจะฟังเข้าใจ
โอเค
อันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้นะครับเออ วันนั้นผม ไป จะนัดกันจะไปเที่ยวกับเพื่อนกลุ่มหนึ่ง อันนี้ผมขอจะไม่เอ่ยชื่อบุคคลนะครับ แล้วก็ขอจะไม่เอ่ยชื่อ สถานที่เพราะไม่อยากให้มันกระทบกับใคร เอ่อ วันนั้นที่ที่จะไปมันก็ไกลมากไกลพอสมควรนะเพราะว่าต้องใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมง
โอเคครับใช่ครับ
เพราะ เพื่อนผมมันเลยบิดสุดไมล์เร่ง ทำเวลาแล้วเขาก็ไปถึงก่อน ส่วนผมก็ค่อยๆขับไปช้าๆเอ่อ เห็นอะไรแปลกๆข้างทางผมไม่เคยไปที่นั่นเลยผมไม่ชินทางผมก็เลยขับไปช้าๆเห็นอะไรแปลกๆชาวบ้านเขาปลูกอะไรแปลกๆผมก็แวะถ่าย เห็นดอกไม้สวยๆก็แวะถ่าย มันทำให้ผมมีความสุขแต่เพื่อนผมที่เขาไปก่อนเขาก็บ่นว่าทำไมไม่สวยเหมือน ที่เขาบอกเลยไม่สวยเหมือนในรูปเลย เขาก็ ตัดสินใจ รวมตัวกันแล้วก็กลับ แล้วก็มาสวนทางกับผมเขาก็บอกว่า ไม่ต้องไปละไม่สวยหรอก ไม่สวยอย่างในรูปในรูปสวยพอไปเจอจริงๆไม่เห็นมีอะไรเลย อ่ะ เออเทคคิดว่าไอ้จะไปต่อแล้วปอต้าน
ผมว่านะคิดว่าน่าจะ
เออ
น่าจะ
ถ้าไปก็ไปคนเดียวนะ
ไป อ๋อ เพราะพี่หยุด
หยุดถูกต้อง เคยมีความสุขนะไอ้คือผมเออผมมีความสุขผมไประหว่างทางผมหันอย่างงามๆผมถ่ายไว้นี่นี่ที่นี่
หยุดอยู่แค่นั้นไง
รอหน่อยเดียว แต่เพื่อนผมเขามันคาดหวังว่าถ้าไปนี่มันต้องถึงถึงแล้วมันต้องสวยแน่ๆต้อง งามเจ้านี้พอไปถึงก็ผิดหวัง ผิดหวังสุดท้ายผิดหวัง มันเลยเป็นข้อคติเตือนใจให้มาถึงวันนี้ว่าความสุข ไม่ได้อยู่ที่ปลายทางที่เราไปถึงแต่ความสุขอยู่ที่ ระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางไปต่างหาก
อืม
ตอนนี้เราก็มาถึง เอ่อจุดสูงสุดของทุ่งดอกบัวตองแล้วนะครับนี่ครับ โอ้หนึ่งพันหกร้อยเมตรเลยนะครับ
หนึ่งพัน หกร้อยเมตรครับ
สูงจากระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตรเลยนะครับสูงมากสูงกว่าดอยปุยโคอีก ขอเพลงหน่อย ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย
อ่าแค่นี้ก็ หมาป่าต้นสนนะครับ
ครับผม ที่นี่นี่ผมเชื่อว่าหลายคนมาทุ่งบัวตองแต่ไม่เคยขึ้นไปเพราะว่าขนาดเรามาหลายครั้งไม่เคยขึ้นไปเนาะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับเรามาหลายครั้งเราไม่เคยขึ้นไปเลย
อยากลองขึ้นไปสักครั้งว่ามันจะมีอะไรนะครับแต่มาปีนี้คุ้มกว่าทุกปี
มันมีอะไรอย่างนี้ ใช่ครับเพราะว่า
ได้วิวได้ภาพสวยๆได้วิวสวยๆไม่พอ
ครับได้ตีนมาได้ท้อง
ได้ได้ตีนด้วยได้ตีนด้วยได้ลูกกุยด้วยครับ โอ้ที่นี่งามอ่ะโอ้ดูดู
รู้ยังงามครับที่นี่
โอ้โห คุ้มมาก
อ่าถ้าว่างๆถ้าแบบไม่มีที่นอนมันมี ที่เช่านะครับ
เยอะครับ
เยอะแยะ
แต่ผมแนะนำว่าให้ให้อยู่ที่ปลอดภัยดีกว่าอย่าเอาไปบางที่มันมีเน็ตก็จริงอย่างที่เราอยู่
ใช่ครับ
สบายมีเน็ตเสียงดังได้แต่ มันมีโอกาสมีเรื่องสูงนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็รับเคราะห์ตรงนั้นไปเต็มๆเราก็ไม่ได้โทษใครนะว่าใครผิดใครถูกแต่ว่า
ใช่
เรามาด้วยกันเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันนะครับ
ใช่มันต้องรับผิดชอบด้วยกัน
ยัง จริงๆผม
ผมแนะนำนะ
สงสารน้องๆอะสงสารน้องคนหนึ่งไม่รู้เรื่องอะไรโดนหนักกว่าเพื่อนอ่ะ
ใช่แล้วเพราะว่า ไอ้ถ้าจะให้ดีก็ไปนอนที่ป่าไม้อุทยานแห่งชาติ
ครับ เพราะว่าเขาเขาเขาดีมากเขาดูแลดีมากครับ
เขาดูแลดี
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ฉันเจอนก
ตัวโอ้โหนักร้องเสียงสูงนะ
มันถามว่า
ไปไหน ฉันจึงตอบอยากไปให้ไกล เกินกว่า ฉันจะไป โอ้โห
อืมมันไกลเกินครับ
ถ้าเราเหนื่อยล้า
เราต้อง
หยุด
เดิน <laughs> เหนื่อยมากเลยครับ
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่าเออเออ อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ
ผมร้องเพลงไปด้วยผมเดินไปด้วยโคตรเหนื่อยเลยครับ
ไม่มีเยื่อใย
ให้คน
เคยรักกัน
เอาโอ้โห
โอ้เรามากางเต็นท์ที่นี่เมื่อคืนเนี่ยเขามอกันเนาะเนาะ
เขาจะบ่มีเรื่อง
เสียงดังก็ได้เนาะมันมีเรื่องเลยอ่ะ อืมทางมันก็สุดประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยมากถ้าขึ้นไปตรงข้างบนเนี่ยผมคิดว่า
ถ้าเป็นแบบสายลุยๆหน่อยอ่าเขาอาจจะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนก็ได้นะครับ
อืม อืม ครับเป็นป่าสนสวยๆด้วยแล้วก็ มันจะมองเห็นธรรมชาติกว้างเลยครับเพราะมันอยู่บนสุดละ ตรงนู้นครับ
สูงสุดของทุ่งนะครับ
กลับกันดีกว่านะครับ บาย
เรามาเจอเขาวันไม่ใช่เหรอ
<laughs> โอ้โห
เนี่ยเขาว่าห้ามผ่านนะครับห้ามผ่านต้องผ่านนี้ครับ
ลุยป่า อ๋อเด็ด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 มีแบบมีมุกอะไรแบบเจ๋งๆให้ผมไหมครับ น้องเท่
อ่าผม
<coughs> มุกจีบสาวมุกจีบสาวที่
อ๋อ
ที่แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็น
โอเคครับ
มุกหากินอะมุกหากิน
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่หมูหากินครับ
<laughs>
อ่าถ้าแบบ ถ้ากินเหล้าอ่ะมันขมให้กินผมดีกว่า
เออโอเค โอ้โห อีกอันไหมอีกอันไหมอีกอันไหม เออกินเหล้ามันขมนะครับกินผมดีกว่า
อ่า เอาอะไรดีเนาะ
คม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 
เอาเอาเอาของพี่ให้ของพี่ ของพี่บ้างอ่ะพี่
<laughs> ของพี่ไม่มีนะพี่มีแต่ความจริงใจเท่านั้นไอ้
ไอ้ยา
มุกไม่มีเน้นความจริงใจอย่างเดียวครับ
รักจริง รักจริงใช่ไหมรักมอบให้กับประชาชนทุกคนของประยุทธ์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ให้ลืมเลยให้ลืมเลย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปคลิปไอ้โดนแบนมา
ไม่ใช่เราเฮฮากันไป
<laughs> ครับผม เราพูดได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้พูดให้เสียหายหายนะเราประเทศประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะจะพูดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ให้ประยุทธ์ขึ้นมานี่ก็ได้นะครับขึ้นมาทุ่งบัวตองนี่ก็ได้ไม่ใช่
<laughs> ใช่ครับมาเที่ยวไงครับ วันนี้น้องชายผมมีคำคมเด็ดๆจะมาฝากนะครับ ยังไง
ในเมืองอ่ะยังมีแต่ตึก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าทุ่งบัวตองลึกๆยังมีแต่เธอ
เอ้ยเฉียบเฉียบ <laughs> เออวันนี้น้องชายผมมี คำคมจริงๆจะมาฝากนะครับ
ในเมืองอ่ะยังมีแต่ตึก
เอ้ยยังไงอีก
ในลึกๆไม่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 ตัดตัดตัด
<laughs> เอาไปไปตัดต่อได้ตัดต่อได้ <laughs> ในเมืองยังมีแต่ตึกเลยนะในทุ่งบัวตองลึกๆเออ
ยังมีแต่เธอ อ่ะ
<coughs>
Okay.
อ๋อปิดปิด
สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ให้กด ติดตามได้เลยนะครับ ท่านจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้ก็ ผมก็ต้องขอลาทุกๆคนที่ดูคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอลาน้องๆ แก๊งผู้บนดอยทุกคนนะครับที่
ครับผมครับผม
ที่ร่วมเดินทางกับผมในวันนี้นะครับแล้วก็แล้วก็อย่างนั้นที่ <laughs> ลาน้องๆทุกคนน่ารัก
ครับผมแค่แล้วครับผมถ้าชอบถ้าชอบผมก็อย่าลืม add เฟซมานะครับ ถ้าชอบถ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปดูช่อง
เป็นต่อ channel
แฟนเพจ ของเด็กสมบูรณ์
<laughs>
แล้วก็
โปรโมททีมแล้วไง
ปักในแกงโฮบนดอยด้วยนะครับหัวหน้าใหญ่
โปรโมท โปรโมททีมแล้วกัน